สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับผสมประถมศึกษาปีที่สองนะครับอ่าเรามาอยู่กับ teacher เบนซ์นะครับ หรือว่า teacher วันชัยเสือเองนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ จะสั่งให้นักเรียนทำเอ่อแบบฝึกหัดนะครับอ่าหน้าที่สามสิบห้าถึงสามสิบแปดนะครับครั้งที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปย้อนหลังนะครับเจเบนจะสั่งหน้าที่สามห้าถึงสามสิบแปดนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่ส่งในไลน์นะครับ ให้ส่งให้ teacher เบนด้วยนะครับนะอย่างเช่น หน้าที่สามสิบเจ็ดกับสามสิบแปดนะครับ เป็นแบบฝึกหัดสิบข้อนะครับสิบคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรียนส่งในไลน์ให้ teacher เบนนะครับอ่าในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาอยู่กันในหน่วยที่สามนะครับอ่าสัปดาห์นี้เราจะมาอยู่กันในหน่วยที่สามนะครับ เรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับเขาบอกว่านะครับ ครอบครัวประกอบไปด้วย คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ หรือว่ามีสมิกสมาชิกในครอบครัวนะครับสองคนขึ้นไปนะครับถึงจะเรียกว่าในครอบครัวนะครับที่มีความสัมพันธ์หลากหลายนะครับ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกครับ หรือพ่อกับลูกหรือพ่อหรือแม่กับลูกนะครับอ่าการที่ครอบครัวจะอบอุ่นได้หรือว่ามีความสุขนะครับ จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสมนะครับอ่าอย่างเช่นนักเรียนนะครับอยู่ในบ้านและอยู่ในครอบครัวนะครับ นักเรียนจะต้องช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนะครับ จึงจะมีความสุขกันนะครับในทั้งครอบครัวอ่ามาดูข้อที่หนึ่งบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ใหญ่ในบ้านสองช่วยเหลืองานในบ้านเท่าที่ทำได้สามขยันและตั้งใจเรียนหนังสืออ่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่เราต้องปฏิบัติอยู่นะครับข้อที่สี่นะครับ รู้จักดูแลและช่วยเหลือตนเอง ตลอดจนสมาชิกในครอบครัวอ่าสามารถแบ่งเบาภาระ คุณพ่อคุณแม่ได้ต้องช่วยนะครับห้าพูดจาอ่อนหวานนะครับ ไม่พูดโกหกหกช่วยเหลือครอบครัวประหยัดแล้วก็ช่วยกันอดออมอ่าดูจากในรูปนะครับอ่ามีลูกชายนะครับ มาช่วยคุณพ่อนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ อย่างมีความสุขอ่าต่อไปนะครับ อ่าบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่นะครับและผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองนะครับหมายถึง ผู้ที่อุปการะเลี้ยงดูนะครับโดยสั่งสอนแล้วก็พัฒนาเด็กนะครับที่อยู่ในความปกครอง นะครับ ออของตนนะครับด้วย สมควรแก่นะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับอันนี้จะเป็นผู้ปกครองดูแลนะครับ และมีสวัสดิการ เกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะครับ ให้ ความ ปกครองแล้วก็ดูแล ลูกๆนะครับหรือว่าหลานๆนะครับไม่ให้เกิดอันตรายนะครับอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่นะครับ หรือพ่อแม่บุญธรรม หรือคู่ชีวิต ของ พ่อและแม่นะครับบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับอาจะมีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้นำของครอบครัว นะครับปกครองและดูแล ความเป็นอยู่ในสมาชิกของครอบครัว สอง เป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับร่วมกับสมาชิกในครอบครัว สามอบรม เลี้ยงดูลูกนะครับให้เป็นเด็กดีเป็นคนดีนะครับปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างลูกที่ดี อ่าอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับ สี่ นะครับ ดูแลเอาใจใส่ ให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกนะครับ ห้าทำงานบ้าน เช่นดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้าน จะเห็นคุณแม่ทำงาน ทำความสะอาดบ้านนะครับ หก ช่วยเก็บออมนะครับและหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว จะเห็นว่า ผู้ปกครองนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับหาเงิน ให้ครอบครัวนะครับ บทบาทหน้าที่ของพี่น้อง อ่าพี่น้องนะครับในบ้านเราถ้ามีพี่มีน้องจะต้องดูบทบาท ข้อที่หนึ่ง มีความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะกันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับพี่น้อง สองมีน้ำใจเกื้อกูล นะครับหรือว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกัน สามแบ่งหน้าที่และช่วย กันทำงานบ้างอ่าอย่างเช่นในภาพนะครับ จะเห็นมีพี่กับน้องนะครับ อ่าพี่ชาย กับ พี่สาวนะครับหรือน้องสาวนะครับสองคนครับช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะครับ สี่นะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับไม่หยาบ ไม่หยาบคายนะครับห้า ที่ต้องดูแลรู้จักเสียสละให้น้องอ่าอย่างเช่นพี่ซื้อขนมมาก็ต้องแบ่งให้น้องนะครับต้องดูแลน้องๆหก น้องต้องทำ น้องต้องให้ความนับถือและเชื่อฟังสิ่งที่พี่สอนอ่าถ้า น้องนะครับถ้าเป็นน้องนักเรียนต้องฟังพี่นะครับหรือว่า ฟังที่พี่พูดมั่งนะครับเจ็ดเมื่อทำผิด ต้องขอโทษแล้วก็รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับอ่าสำหรับ พี่น้องนะครับที่อยู่บ้านเดียวกันต่อไปนะครับบทบาทของ ญาติอ่าบทบาทของญาตินะครับ ในครอบครัวหนึ่ง อาจประกอบไปด้วย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ลุงป้าน้าอานะครับซึ่งแต่ละ คนนะครับควรปฏิบัติตามหน้าที่ดังนี้ อ่าอย่างเช่นในรูปนะครับคุณยายคุณย่านะครับหรือคุณย่านะครับอบรม หลานนะครับให้เป็นคนดีกำลังอบรมกันอยู่นะครับ มาดูนะครับบทบาทของ ญาติที่อยู่ในบ้าน เดียวกันนะครับ ดู ดูแลความเรียบร้อยช่วยเหลืองานบ้านสองอบรมเลี้ยงดูหลานๆนะครับให้เป็นคนดี สามให้คำปรึกษานะครับและช่วยแก้ปัญหาในครอบครัว สี่ปฏิบัติตนนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลานนะครับอ่าอันนี้เป็น ญาตินะครับห้า มีน้ำใจนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลสมาชิกในครอบครัว หก มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครอบครัวอ่าอันนี้เป็น ของญาตินะครับบทบาทหน้าที่ญาติที่อยู่ในครอบครัว เดียวกัน การดำเนินชีวิตนะครับให้มีความสุขนะครับหรือว่า ครอบครัวต้องปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่ตนเอง อ่าจะต้อง ทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง อ่า เราจะมาอยู่ในหนังสือกันหน้าที่เอ่อ หน้าที่สี่สิบห้านะครับอ่าเรามาจะมาอยู่กันหน้าที่ สี่สิบห้านะครับเดี๋ยวขอ ปิดหน้านี้ก่อนนะครับ อ่า หน้าที่สี่สิบห้านะครับ บทบาทหน้าที่นะครับ เราจะมาอยู่กันหน้าที่ สี่สิบห้า นะครับสัปดาห์นี้ Teacher เบนจะ ไม่สั่งงานนะครับ สัปดาห์นี้จะไม่สั่งงานนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปทำกันสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับ เราจะมาทำกันสัปดาห์หน้านะครับ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำกันหน้าที่ สี่สิบหก นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ Teacher เบนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน งานเก่าที่ใครยังไม่ส่งนะครับหน้าที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะครับ อ่าให้นักเรียนทำด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ Teacher เบนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ